สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงคดีน้องแตงโมเนาะนะคะ ก็คือที่มายเลิฟเจบอกไปนั่นแหละเนาะก็ได้ข่าวว่าคุณแม่ก็ จะให้ รื้อคดีใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้จริงไม่จริงก็รอดูต่อไปในอนาคตนะคะ ส่วน DSI ก็ รับเป็นคดีแล้วนะคะ พร้อมที่จะ สืบสวนสอบสวนใหม่ หรือจะตั้งเป็นคดีพิเศษก็ว่ากันไปในอนาคตนะคะว่า จะไปถึงไหนเนาะ อันนี้เราจะมาพูดถึงว่า ในคดีนี้นะคะ ความจริงไม่อาจเปลี่ยนแปลงนั่นแหละค่ะเนาะจากคำพูดของคนที่ อยู่ในเหตุการณ์ และก็เป็นคนที่เจอน้องนั่นแหละค่ะเนาะจากคุณ เอกพันธ์ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาฟังก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปคุยข่าวทีหลังนะคะ มายเลิฟเจ ก็อยากจะให้ เอาข่าวของคุณบินนี่แหละคุณเอกพันธ์ที่มานะคะ แถลงไม่ใช่แถลงเนาะคือ ตอบคำถามสื่อมวลชนนี่แหละค่ะจากความจริง ที่เห็นเหตุการณ์นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยคุยข่าวนะคะ
ไม่ได้ไปเองฮะ
เขาเคยจะมีแต่พออยู่ถึงเวลาที่จะถึงเวลาเขา cancel
ยุติธรรมมันต้องมีในประเทศไทย ถ้ามันไม่มีความยุติธรรมแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะประเทศไทย จะมี คำว่ากระทรวงยุติธรรมไว้ทำไมแต่ถ้าตัวเองมีเงินมีอะไรอยู่ในมือมีอำนาจก็
กระทรวงยุติธรรม มีเงิน มีอำนาจ
อย่างเงี้ยผม ไม่ได้อยู่ครับคุณเอกพันธ์
ไม่เขาถามได้ไงเหตุการณ์
อ๋อผมว่าดีนะฮะ ความยุติธรรมมันต้องมีในประเทศไทย ถ้ามันไม่มีความยุติธรรมแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะประเทศไทย จะมี คำว่ากระทรวงยุติธรรมไว้ทำไมนะครับเราจะบอกว่าเว้ย
กระทรวงยุติธรรม
กฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอแต่เมื่อไหร่กฎแห่งกรรมจะทำลายเขาจะนั่นกับเขา
อ่า
ผมว่าในการที่ยูเชิญกลับมานะครับหรือคดีใหม่ของแตงโมผมก็ว่าโอเคผมไม่เห็นด้วยนะคนไทยผมว่า 80% เห็นด้วย
เห็นด้วยค่ะ
80% เห็นด้วยว่าจะต้องทำสิ่งนี้ให้มันถูกต้องแล้วก็กู้ ความเป็นยุติ
กู้ศักดิ์ศรี
กู้ศักดิ์ศรีของกฎหมายไทยเนี่ยกลับขึ้นมาใครผิดว่าไปตามผิด
กฎหมายเขามีอยู่แล้วไม่ใช่ต้องกู้กฎหมายพวกกระบวนการ
ไม่ใช่ เอาที่มันถูกต้องกลับมาไงทุกวันเนี่ยมันไม่ถูกต้องใครทำผิดใครมียศ
อ่า มันอยู่ที่บุคคลไง
มีความนั่นหน่อยก็
เออ
ตัดไปทิ้งไปแต่คนจนๆคนที่ไม่มีอะไรเนี่ยโอ้โหเอาเขาติดคุกเอาเขาให้ถึงตายถึงอะไรแต่ถ้าตัวเอง
จริงอันนี้ค่ะ
มีเงิน
มีเงินมีอะไรอยู่ในมือมีอำนาจก็
มีอำนาจ
อย่างเงี้ยผม
อ้าวเมื่อกี้เพิ่งพูดดูแบบ
แต่การย้อนกลับไปต้นที่เขารื้อมาเพราะว่าเขาสงสัยในเรื่องบาดแผลเหมือนที่
พูดแล้วของขึ้นเนาะ คนจนรับเป็นทุนนะคะ
สงสัยมาโดยตลอด
ใช่เพราะว่า ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คุณเอกพันธ์เนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอดที่เขาไปเจอเรื่องนั้นมาแล้วก็ส่งก็ให้เห็นว่าผมเห็นภาพบอกเฮ้ยผมบอกมันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วผมบอกคำเดียวกับบอกเขาไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง ทุกคนก็บอกอยู่ในเหตุการณ์ว่าเออไม่ใช่อุบัติเหตุ แล้วทำให้คุณเอกพันธ์เขาไปพูดกับสื่อหรืออะไรก็ได้ก็จะโดนด่าโดนว่าดราม่าอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ใช่พูดว่าดราม่าพูดเกี่ยวกับว่าเอ้ยสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยคุณเติมแต่งเสริมอะไรหรือเปล่าที่คุณพูดออกไปสิ่งที่คุณพูดเนี่ยระวังนะไอ้คำพูดต่างๆเนี่ยโดยที่ คุณอาจจะพูดด้วยความคะนองหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ feedback กลับมาทำให้ผมเนี่ยต้องติดคุกหรือว่าทางทนาย
ขู่เลยเขาขู่
ไอ้ ทนายที่แบบรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องจริงอ่ะ
อ๋อ
เขาไปฟ้องเขาจะบอกจะเอาติดคุกเลยดาราที่ทำมูลนิธิอ่ะ นี่อย่างนี้เลยคือสิ่งที่ผมเห็นผมก็พูดไปมันไม่ใช่ความผิดอ่ะ
อ่า
ใช่
เราไม่ได้ไปเติมแต่งอะไรบาดแผลเลยวันนั้นถ้าเกิดผมไม่พูดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจบ นักข่าวมาถามผมเป็นไงมั่งผมก็ที่ผมน่ะ เอะใจแล้วว่าเฮ้ยบาดแผลตรงเนี้ย มันไม่น่าจะใช่ใบพัดเรือแต่คนบนเรือเขาออกข่าวไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าแตงโมตกน้ำแล้วโดนใบพัดเรือเสียชีวิตตอนนี้ผมเห็นบาดแผลแล้วมันไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนผมก็เลยบอกพี่ๆน้องๆนักข่าวไปว่าไอ้สิ่งที่ผมเห็นน่ะ แผลยาวประมาณ1 คืบแล้วลึกมากแล้วมีเนื้อออกมาเยอะแยะเลยตรงโคนขาด้านในด้านขวาขาขวาเขาก็ทุกคนเขาก็เหมือนกับว่าตั้งเอาเล่นประเด็นนี้ขึ้นมาพอเล่นประเด็นนี้ปุ๊บมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ไม่จบมันก็เลยมีต้องพิสูจน์กันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ กุมภานี้ก็3 ปีเต็ม
แต่ทำไมประเด็นนี้มันถึงไม่โดนขยายตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์ที่เราพูดเรางงไหมครับผม
หมายถึงอะไรนะ
วันนั้นทำไมที่เราพูดว่าเรื่องมันเกิดมันไม่น่าจะเกิดจากบาดแผล
ใบพัด
ทำไมเรื่องนี้มันถึงไม่ได้รับการพูดถึงทันที
ทันที
คือมันมีขบวนการฮะไม่มีขบวนการหนึ่งซึ่ง กดสำนวนเกี่ยวกับคดีนี้เอาไว้ไม่ให้ขยายต่อไม่ให้ เรื่องราวต่างๆที่ เข้ามาในสำนวนแล้วเรื่องจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้ทุกคนบนเรือต้องผิดหมด เพื่อทำให้คนอื่นเสียแก่ชีวิตโดยที่ไม่ใช่อุบัติเหตุอาจจะเป็นฆาตกรรมคนใดคนหนึ่งที่ทำแต่ไม่มีใครกล้าพูด ทั้งหมดไม่มีใครกล้าพูดความจริงเอามาพูดความจริงแต่ละคนพูดความจริงไม่เหมือนกันเลย แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้แตงโมที่สุดก็พูดอีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่ที่หัวเรือก็พูดอีกอย่างหนึ่งแต่ทำไมสำนวนเนี่ย มัน ไปตามที่เขาจะเขียนให้คนบนเรือเนี่ย ถูกแล้วก็มีอิสรภาพ แล้วก็ตัดสินไปแล้วด้วย
เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังต่ออีกคลิปเนาะ แต่ในคลิปนี้ มายเลิฟเจ ขอเสริมนิดนึงเนาะ นั่นแหละค่ะ คือความจริงจากปากคนที่เขาพูดเขาเห็นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปแก้สิ่งต่างๆได้ เมื่อเขาเห็นกับตา เขาได้สัมผัส เขาเป็นคนเอาน้องขึ้นมานะคะ แต่พอเราได้เห็นข่าว ที่เกิดขึ้น ในช่วงที่ผ่านมานี่แหละเนาะ เราจะไม่ไปยุ่งนะคะกับการที่ศาลท่านตัดสินไปแล้ว แต่เราจะมาพูดถึงว่าการที่ มีคนเห็นกับสิ่งที่ ดำเนินไปน่ะ มันย้อนแย้งกับสิ่งที่เขาเห็นน่ะ เขาจึงออกมาพูด ออกมาปกป้อง ออกมาเรียกร้องแทนน้องที่จากไปนั่นแหละค่ะ เพราะน้องจากไปไม่สามารถที่จะมาโต้แทนได้ มาโต้แทนให้ตัวเองได้ มาบอกความจริงให้ใครฟังได้ มาพูดความจริงให้ใครฟังได้ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง เพราะเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ไปแล้วอ่ะ เขาจากไปแล้ว จากไปโดยที่ว่า ตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม มันจึงมี สิ่งเหล่านี้ตามมาไงคะ เมื่อ คนในสังคม มองเห็นความยุติธรรมมันลิบหลีลิบหลีลงทุกวัน ยิ่งมาเจอคดีที่ คนในสังคม เห็น กระบวนการดำเนินไป และก็ไปเห็นหลักฐาน รูปภาพของน้อง และความจริงที่ออกจากปากของคนที่เขา ไปทำงานตรงนั้น มันย้อนแย้งกับการดำเนินคดีไปนะ เมื่อมันลิบหลีลงคนในสังคม จึงต้องออกมาเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม กลับคืนมาให้กับคนที่จากไปนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะตัวอย่างของสังคมที่ดี คนไทยทุกคนนี่แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่มันเป็นอยุติธรรม ให้มันเป็นความยุติธรรมกลับคืนมาได้ อยู่ที่คนในสังคมของเรา คนในประเทศของเราจะช่วยกันดูแล ให้กฎหมาย เป็นกฎหมาย ไม่ใช่กฎหมายช่วยเหลือเฉพาะคนที่มีเงิน คนจนคนไม่มีเงิน กลับไม่ได้รับความยุติธรรมแบบนี้สังคมไทยจะอยู่ยาก เราคนไทยทุกคนนั่นแหละค่ะ ช่วยกันค่ะ เอาความยุติธรรมกลับคืนสู่สังคม ให้กฎหมายทุกกฎหมาย เท่าเทียมกันทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ